สวัสดีครับ และนี่คือเช้าของวันที่ 12 เป็นเช้าแรกของการฝึกงานนะครับผม จะได้ฝึกจริงแล้วโคตรขี้เกียจ ก็วันนี้จะได้เข้าไปบริษัทเป็นวันแรกเนาะนั่นแหละ ตื่นเช้า ตื่นไม่ไหวอ่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เด็กฝึกงานเดอะซีรีส์นะจ๊ะ ไป
เราอยู่ไหนแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนแล้วเพื่อน
เราอยู่ที่บริษัทที่เราจะมาฝึกงานกันแล้ว
นี่ดูหูนี่แต่งชุดนักศึกษาในรอบหลายเดือนออฟฟิศยังไม่เปิดเลยทุกคน เราอยู่ไหนกันแล้ววะเพื่อนอยู่ไหนกันแล้ววะ
ตอนนี้เราอยู่ในห้อง รับรองสำหรับแขก VIP พิเศษ แล้วก็จัดให้เรา
โอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอวะนี่ดู กูดอลลี่เองได้ด้วยนะ ตายกูโดนด่าแน่ๆโอ้โหเฟี้ยว ดูเชี่ย
กูได้ไงวะ
เชี่ยบ้าไปแล้ว ดูเฮียเจม เมื่อคืนมันนอนไม่หลับเว้ยมันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทั้งคืนเลยเฮียเจม
จริงๆกูปวดหลัง กูปวดหลังเฉยๆแล้วกูนอนพลิกหาท่าที่สบายกูอะ
ไม่รู้เรื่องไม่ได้นอนกับใครเลย
กูดูหนังกับพี่สาวกูแล้วกูก็นอนแบบมีความสุข
ครับผมก็หลังจากที่ฝึกงานมาทั้งวันเนาะก็ เป็นวันที่เหนื่อยมากนะครับวันนี้คลิปอาจจะสั้นๆหน่อยเพราะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรนะแบบว่ายุ่งๆหน่อยเพราะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะนะครับก็วันต่อๆไปจะทำให้มันยาวขึ้นกว่านี้นะครับก็สรุปวันนี้ก็ตื่นกี่โมงวะไอ้เจมส์วันเนี้ย6
6 5 6 50 7 โมงอ่ะ
ตื่น6 โมงอาบน้ำเตรียมไปฝึกงานไปถึงนู่นกี่โมงวะ7-8 โมง
8:40ได้
8 โมงนิดๆ9 โมงก็เข้าออฟฟิศแล้วก็ฟังอภิปรายนิดหน่อยชั่วโมงนิดๆนะก็เริ่มต้นฝึกงานแยกย้ายกันฝึกงานแล้วก็เลิกงานวันนี้ก็6 โมงหน่อยๆก็วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับเดี๋ยววันหน้าถ้าสนิทกับพี่ๆแล้วก็อาจจะถ่ายที่ฝึกงานไหมดูก็ได้ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่าก็มีเท่านี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน See you tomorrow bye bye ทุกคน